สวัสดีจ้าอยู่กับจอร์ดไม่ใช่อยู่กับสก,กูนะจ๊ะวันนี้ฉันจะพาทุกคนมาเล่น G T A V Roleplay นะสวัสดีพี่ชายฮัลโหลเอ้ยมีผู้ยิ่งวะเดี๋ยวกูห้าก่อนเขาบอกว่าเขาอยู่กาลาดไปนี่ไงผู้ยิ่งอ่ะ สวัสดีพี่ชายสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับหมอถ้าถ้าผมตายหมอจะไปชุบไหมไปค่ะเฮ้ยเอาปืนยิงผมทีดิยังเสียค่าใช้จ่ายหรอคะท่าไรหมอแสนหนึ่งผมก็ยอมครับโอ้ยสิบล้านทีหนึ่งผมก็ยอม ขายยาที่จีหลายใหญ่อย่างเรานะกระต้องอัปเกรดกันน้อยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะเซลล์รถด,ดีจริงๆเนี่ยว่าจะไปซืนะ้อรถอัปเกรดกันน้อยเพราะขายยาที่จีบจังเรามันก็ต้องโกโก้เขาเรียกว่ามันต้องโ,โอ๊ยเลยเลยเลยมันต้องขับรถยนต์โกโก,โกนะ้แล้วไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์ ไม่ถึงคิดจ่อยเฮ้ยไม่ไ,มได้แน่หรอกทัวเนี่ยตายห้าก็ขับรถรื่องเงี้ยป<ะ>ังได้อยูอ่ไม่แพงด้วยจัดเลยจอดอะ่ะหรอเ,อเร็จแล้วจอดก็ต้องไปนี้นามแตง ต้องแต่งนะทุกคนไม่แต่งมันจะไม่โก้โอเคทุกคนตอนนี้ซ็อกก็ได้มาเดินทางมาทิ้งที่ลานแต่งรถเหรอโอเคแล,แ,ลแล้วก็ขับไปได้แต่มวิธีขับรถไม่มีกุ่งยาวเลย โอ้โหลูกพี่โคตรไกลไม่เป็นไรไดเดกเกิดการตอนนี้มันถึงโมเลยแล้วกันโอ้โหวยหัวเขยทุกคนตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่การัดแล้วนะโอ้และแม่งก็อยู่กันยับยับเลยเนะี่ยเดี๋ยวเราเบิกรถคือเทงเราก็นะเฮ้ยรถเราเปิดประทุนได้ด้วย

I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest. Just want to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I want not They say I'm way too obsessed and i ว่าไงลูกพี่โอ้ยใจเย็นดิผมเพิ่งมาลงจากรถลงจากรถขับลงจากรถครับมีอะไรกันครับเนี่ยลงลงจากลงจากลงจากหยครับเยุดยุครับเยุดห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 ยุดคุยเลยลงจากรถรับลงจากรถครับลงจากรถลงคุยเลยรถดิเฮ้ยลงจากรถเฮ้ยเอาเฮ้ยใจเย็นดิไปกดไปกดไป ได้เล่นมึงกับกูนะโอ้ยแม่งชนอย่างเดียวเลยวะโอ้ยชนอาพอมเหรอครับแล้วมันมาผลัเหี้ยอะไรที่เก็บวะกูกระงงว่ะ เกมจะวิ่งมาต่อยใครวะจะดำเมื่อกี้มึงจะวิ่งมาต่อยใครจะวิ่งมาต่อยใครขเกมเดินออกมาวะอืมมึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่เลยอืมมานี่มึงมานี่มึงมาไหน ใช้ำควยอะไม้เวทบอลล่ะใช้ำควยอะไรเดอเดเแล้วมึงควยใช้ลำควยไเบสบอลนอะเมื่อหนึ่งปะล่ะบัตรเลยปะมาดิสัตขอดีมาดีเดเด มึงมานี่มึงมาเนี่หมัดมึงมานี่หมัดเลยเลือดมีมมเลือดกูมีครึ่งเดียวอีกจัดมาเลือดกูมีนิดเดียวกูก็ะตุ่นะ่ะมามา มันตอยไม่ตายรอกครับึ้นมันเบาครับเอมือบอกเลยมึงไม่ได้ชุบบอกเลยมึงไม่มีใครชุบมึงแน่โอเคครับถ้าเราแบบนี้พ่อขายยาติดๆก็ขอ,อตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกับจอร์ดใหม่ในทีนะสวัสดีครับฝากกดไลค์กับแชร์นะครจอร์ด้ยวยนะครับ